เดอะไกด์ rasanon คนกทม มอนยันหลัก ทักทายเข้าไป ถีบสกัดไว้ ค่ายใหญ่น้ำเลี้ยงดี ฉลามทองก็ ใช่ย่อยซะที่ไหน ครับแทงได้ไหม แทงได้ไหม ยังไม่ ถนัดเท่าไหร่ โอ้น้ำกระจายนี่แหละฉลาม
โอ้โหหมัดตกน้ำกระจายเลยครับหมัดสองหมัดสาม
นี่เป็นการตักเตือนค่ายราชานนท์
ขอบอก หมัดไม่มีรูนะครับ
ว่าจะทนได้ขนาดไหน ทนได้ทนไป แทงตรงๆยกแล้วจิ้ม
แทงแบบเก็บเสียงเลยนะ
แทงแบบ
จึ๊กเลย
ทำนอกนุ่มใน
คู่นี้ต้องดูให้ละเอียดนะครับละเอียด
ดูกันยาวๆคู่นี้
ต่อยแล้วเนียนตา
สู้กันด้วยชั้นเชิง มวย
ฝีมือระดับพัฒนาแล้ว
มีชั่วโมงบินนะ กินกันยากหน่อย
กระดูกแข็งโป๊ก
กว่าจะกินกันได้นั่นนะ 4-5 นั่นแหละ
ไปมาตั้งแต่หัวเท่ากำปั้น
ถึงศาลฎีกา แทงได้แทงไป ตีได้ตีเลย เสียงอะไรเอ่ย ดูเขาฉลามทอง
ตอนนี้เดินเข่ากันแล้ว เอาศอกเสริมไป
เอา
เอาเสียบไป
ที่ใน
เอาศอกไปเสียบไปศอกไปเสียบเอาศอกเสียบศอกเอา
ไว้เขาแก้ด้วย
ศอก ศอกเอาหมัดเอาหมัดเอา ไม่รู้ว่า
นี่
ฉลามทองบอกว่าตึกไกลมาไกลราชนนท์
ตามตำนานบอกว่า
ได้ใหญ่ขนาดไหน
มวยเข่าเลยต้องแก้ด้วยศอก
ลองพิสูจน์ดูว่าแข็งไหม นี่ ความมันเริ่มปะทุขึ้นไปแล้วตอนนี้ยกที่ 2นะครับ หมดยกที่2
ยก